ສະບາຍດີທ່ານ ສະບາຍດີ ຂ້າພະເຈົ້າທອງໄຊ ປີຊາເພັດເມືອງລາວ ເປັນ ซี อี โอ ของ บี พี อาร์ แอ เฟตา System ทุกท่าน ตอนนี้ข้าพเจ้าอยู่ที่เมืองละมามเนาะแขวงเซกองเนาะกำลังจะเดินทางไปที่สนามไซเมืองสนามไซแขวงอัตตปือเนาะมื้อนี้แม่นเป้าหมายคือแขวงอัตตปือทุกท่านเนาะกำลังฟอร์มทีมเนาะฟอร์มทีม ดึงทีมเข้าสู่ระบบของ PLUS GOLD Worldwide ของ Gold Diamond อ๋อมื้อนี้ก็เดี๋ยวกำลังเตรียมตัวเนาะมื้อนี้จะบรรยากาศจะเป็นจังไดข้าพเจ้าก็บ่ฮู้เทื่อเพราะว่าทีมงานเนี่ยเพิ่นก็ฟอร์มทีมให้คือว่าเป็นการจัดจัด เอส สอง เด้อทุกท่าน เอส สอง เพราะว่าส่วนหลายทีมงานเฮาเป็นทีมงานเป้าหมายของธุรกิจเนาะทีมงานของเพจเมืองลาวจะเป็นเป้าหมายธุรกิจกันหมดเลยเนาะเป็นเขามาเพื่อสนใจการเฮ็ดธุรกิจการค้าขายเนาะเฮาก็เลยว่าเอาระบบต่างๆนี่ไปส่งมอบให้เพราะว่าจะเป็นระบบของแฟรนไชส์ของกาแฟทองคำ วาย เอ็ม Coffee Go สิหรือว่าจะเป็นแฟรนไชส์ของสมุนไพรแก้ปวดพญาอินทรีเนาะเดี๋ยวมื้อนี้บรรยากาศที่ไปยสถานเนาะเฮาก็เตรียมตัวกัน ไปเจอพบปะเดินทางอีกประมาณ ประมาณหนึ่งชั่วโมงปลายพุ่นแหละจังสิฮอดไกลเติบอยู่แขวงอัตตปือคนละแขวงกันเนาะเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศทุกท่านเนาะเป็นบรรยากาศที่ตามชมกันได้เลยสบายดีท่านสบายดีนะตอนนี้เฮามา
แทนเนาะ อ่า
นำมาเปิดตลาดเอสสองทุกท่านเนาะจัด
ขอทักทายสวัสดีทางพี่น้องทางเมืองสนามไซแขวงอัตตปือเนาะเนาะ
เอสสอง เอส สอง อยู่ที่เมืองสนามไซแขวงอัตตปือ
ข้าพเจ้าเองชื่อซุปน้ำผ้าเด้อเออไปมาอันพอกันกับจือหน้าจำตากันไว้เนาะเออมีหยังก็สามารถทักทายกันได้เด้อมีหยังก็เออฮักแพงกันได้ว่าซั่นซะเนาะอ่ามื้อนี้เฮาก็เป็นมื้อหนึงเนาะที่เป็นมื้อโอกาสหนึงเนาะที่เฮาจะมาเออมาแลกเปลี่ยนเนาะวิธีการที่เอิ้นว่าอ่าเบิ่งแยงสุขภาพบ่เนาะหรือว่าวิธีการที่อ่าอ่าสมใส่เนาะเรื่องความสวยความงามก็ได้ก็ซั่นซะมื้อนี้เฮามาแลกเปลี่ยนกันเนาะเฮาสิใส่แบบใดหยังต่างๆจังนะเนาะหรือไผมีหยังหยังต่างๆเราสามารถมาปรึกษาได้ทั้งเรื่องอ่าทั้งสุขภาพว่าซั่นซะเนาะอ่าปรึกษาเพิ่มเติมบ่ได้เนาะอ่าเรื่องอาการหยังต่างๆว่าซั่นซะเนาะสามารถปรึกษาได้เนาะแต่ว่าในยามมื้อนี้เนาะอ่าอ่าข้าพเจ้าเองเนาะเป็นอ่าคณะบริษัท
โอเคท่านเนาะเดี๋ยวเรามาคุยกัน
เดี๋ยวพี่จะถามมาพี่เนาะมาทงเท่าใดเนาะอยู่ในถุงนี่เด้อเนาะอาจารย์เนาะมันสิถุงหนึงนี่มันถืออยู่สามร้อยห้าสิบอยู่ในถุงเนาะถ้าว่าถ้าว่าราคาจากที่เอิ้นว่าเป็นสมาชิกส่วนลดนะเนาะซื้อถุงหนึงนี่นะถุงหนึงนี่จะเท่ากับเนาะสามร้อยทวนสามร้อยบาทเนาะมัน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 สิมีมีเกณฑ์ของมันเนาะถ้าซื้อสองนี่นะเนาะเท่ากับห้าร้อยบาทจะลดลงมาสามห้าร้อยบาทเนาะถ้าซื้อสามนะมันสิมันสิเท่ากับหกร้อยบาท จังซี่เนาะ มันสิมีรุดลงจังซี่เนาะ ถ้ามีโอ้ยอยากขายอยากขายฉันอยากได้อ่าเป็นแบบมีมีป้ายนะป้ายผลิตอ่ะที่ก็สิให้ตัวนั้นมีทั้งแถมและทั้งลดนี่เนาะ มาได้เฉลี่ยถุงหนึ่งเดือนได้เพียงแต่ร้อยร้อยสี่สิบแปดบาทต่อถุงเท่านั้น คือแถมอีกมีแถมอีกอะไรนะ ก็สิประมาณเจ็ดสิบพันหรือว่าเออประมาณนั้นหกสิบเจ็ดสิบ
เขามาขายแสนหนึ่งแสนเศร้า
อืมแต่ว่าเขามีราคาอ่ากำหนดไว้แล้วบ่ให้ลดแสนเศร้าครับบ่ให้ลดอยู่แล้วแสนเศร้าไปสิซะเออเพื่อเพื่อยังเพื่อยังเพราะว่ามันอาจจะสิเรื่อยๆสิว่าเลยซะว่าซั่นจากเขาเอิ้นว่าเป็นการที่เอิ้นว่าอ่าหุ้นหุ้นส่วนซื้อเพื่อมาเป็นเหมือนตัวแทนจำหน่ายขนาดขนาดหนึ่งแล้วว่าซั่นซะ